สวัสดีสาวก Nintendo ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมชายปอนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวของทั้งหมดนะครับ ที่ได้มาจากงาน Grand Opening Nintendo Switch by Synnex นะครับ หรือว่างานเปิดตัว Nintendo Switch อย่างเป็นทางการจากทาง synnex นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางศูนย์ไทยก็จะเป็น synnex นะครับที่ดูแลรับผิดชอบในส่วนของ Nintendo Switch ตอนนี้นะครับ อ่าส่วนงานเนี่ยมันจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็คือจัดแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ที่สยามสแควร์นะครับใครที่อยากไปดูภาพบรรยากาศก็สามารถดูได้ที่คลิปสั้นในช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ จะมีของด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ที่ผมได้มาจากวันงานนะครับ ผมได้มาฟรีหมดเลยนะครับ แล้วก็บางชิ้นเนี่ยได้มาจากกิจกรรมในการเล่นเกมนะครับ และนี่ก็คือของทั้งหมด สาม ชิ้นที่ได้มาจากวันงานนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นคู่มือ Nintendo Switch นะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจหรือ กำลังเล็ง Nintendo Switch อยู่นะครับ อันนี้ต้องมีนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็เป็น พัดละกันนะครับ นี่ก็แจกตอนลงทะเบียนเข้างานนะครับ ทุกคนเป็นพัดเขียนเลยนะว่า Trust by Synnex นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ Nintendo Switch นะครับ ข้างหน้าก็เป็นลายของ Nintendo Switch Sport นะครับ ก็เป็นเกมออกกำลังกายเป็นเกมกีฬานะครับ ผมเมนหลักของเครื่อง Nintendo Switch เลยนะครับ ผมใครที่ชอบเล่นเกมแนวกีฬาเนี่ยก็ลองหาเกมนี้มาซื้อเล่นดูนะครับอันนี้ทีเด็ดเลยก็ว่าได้ กระเป๋า Nintendo Switch Sport นะครับ ก็เป็นกระเป๋าคาดเอวนะครับ ผมของ Nintendo Switch Sport นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยวิธีการได้มาก็ ยากเย็นนะครับ ผมก็คือเราต้องเข้าไปเล่นเกมให้ครบทั้ง สี่ บูธภายในงานที่เขาจัดขึ้นนะครับ ก็คืองานที่ผมไปเนี่ยแหละเออเล่นได้ครบ สี่ บูธเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะก็จะให้สแตมป์นะครับ ผมสแตมป์ฐานต่างๆให้ครบ สี่ ฐานจากนั้นเนี่ยก็เอาบัตรสแตมป์มาแลกเป็นกระเป๋านี้ได้นะครับ ผมได้หนึ่งใบนะครับ แกะกระเป๋าเลยดีกว่าเนาะส่วนพัดก็คงไม่ต้องรีวิวแหละมันคือพัดธรรมดานะทุกคนเนาะ มันคือพัดแบบเป็นพัดเลยครับผมนี่ข้างในก็ เป็นแผ่นแข็งๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีบาร์โค้ดนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็เป็น Nintendo Switch Sport ข้างหน้านะครับ ไม่มีอะไรเนาะเป็นซองกับอันนี้นะฮะ ส่วนนี้ฮะพระเอกของเราจริงๆเนี่ยมันคือกระเป๋าตรงนี้ครับทุกคน อ่ามันคือกระเป๋าอะไรใช่ไหมมันคือกระเป๋าคาดเอวครับทุกคนมันเอาไว้แบบเวลาเราออกกำลังกายหรือเวลาเรา เล่นเกมนี่ก็ได้นะ Nintendo Sport อะไรเงี้ยที่ต้องแบบขยับร่างกายแล้วบางทีเราต้องการเอาโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆตัวนะครับหรือว่าเก็บของกระจุกกระจิกนะครับแต่ผมว่ามันเอาไปใช้แบบว่า แม่ค้าจ่ายตลาดได้นะเออบ้านใครแบบมีคุณแม่หรือว่ามีที่บ้านขายกับข้าวเนี่ยอันนี้ได้เลยนะ เก็บเหรียญเก็บตังค์ได้นะครับเก็บโทรศัพท์เก็บมือถือได้นะครับเดี๋ยวผมลองเอาเมาส์ยัดใส่ดูเนาะว่ามันใส่ได้ไหมนะครับก็ใส่ประมาณเมาส์ได้นะ เออใส่เมาส์ประมาณสองอันได้นะครับเมาส์เมาส์แบบเมาส์กดเนี่ยแล้วก็มือถือก็ใส่ได้กระเป๋าตังค์ก็พอใส่ได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมข้างในก็ไม่มีช่องอะไรเพิ่มเติมนะ มันก็เป็นแบบกระเป๋าแบบเปล่าๆข้างในเนาะแต่ว่า อ่าความพิเศษของมันก็คือมีการสกรีนนะฮะผมมีการสกรีน นะครับคำว่า Nintendo Switch Sport นะครับหรือว่าชื่อเกมไว้ตรงหน้ากระเป๋านะครับ แล้วก็อาจะมีสัญลักษณ์ของเกมต่างๆ ที่สามารถเล่นได้นะครับใน Nintendo Switch Sport ก็เป็นการเหมือนการโปรโมทเกมมาแหละเนาะเออนะมีวอลเลย์บอล มีแบดมินตัน มีโบว์ลิ่ง มีบอล แล้วก็มีฟันดาบ แล้วก็มีอ่าเทนนิสนะครับผมที่เป็นกีฬาหลักในเกมเนาะ ครับตัวสายก็เป็นสายแบบอืมสายกระเป๋าธรรมดาทุกคนไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบกด คาดเอวได้เนาะ มันจะไม่ยาวมากนะทุกคนถามว่ามันคาดอกไหมผมว่ามันคาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าสายมันสั้น มันเอาไว้คาดเอวเลยทุกคน อันเนี้ยคือเอาไว้คาดเอวเลยทุกคนเออ นี่นะครับเอวเล็กเอวใหญ่คาดได้หมดเลยนะครับ ก็ อ่าคาดได้คาดได้ แต่ว่าผมลองเอาคาดอกและคาดไม่ได้ทุกคนสายมันสั้นเกินครับ นี่ส่วนกระเป๋าก็มีหลายรูนะ มีสามรูนะครับ แต่ว่ารูตรงกลางเนี่ยจะใหญ่สุดส่วนอีกสองรูเนี่ยจะเป็นตรงนี้นะครับ สามารถเปิดได้ มันจะอยู่ข้างๆกระเป๋า มันก็จะมีแบบ รูเล็กๆอะทุกคนเอาไว้ใส่แบบใส่เหรียญใส่อะไรเล็กๆพวกนี้ครับ ใส่ยาดมใส่ได้ไม่ใหญ่มากนะครับ ตรงข้างๆนะ อีกข้างหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับแต่ว่าข้างนี้เนี่ยจะไม่มีที่ปิดแบบนี้นะครับ จะมีแค่ข้างนี้ข้างเดียวเนาะ นี่ครับ ตัวสายก็ปรับได้ อย่างที่บอกครับ ปรับได้ไม่เยอะครับ ปรับได้นิดเดียวครับ นี่จบไปแล้วครับสำหรับกระเป๋า Nintendo Switch Sport นะครับ เอาไว้คาดเอวได้เออต่อไปมาดูอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือคู่มือ Nintendo Switch นั่นเองนะครับ หรือว่าสัมผัสแรก Nintendo Switch นะครับผมคู่มือแนะนำสำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาซื้อ Nintendo Switch พร้อมแนะนำซอฟต์แวร์เกมสำหรับผู้เล่นมือใหม่ อ่า นี่ก็จะแนะนำ อ่า เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการเลือกซื้อเครื่องเกมนะครับ แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับเกมที่ มือใหม่นะครับ ผมมีหลายคนถามผมเข้ามาว่าเอ้ยเล่นเกมอะไรดีเกมนู้นเกมนี้เป็นยังไงนะครับ คู่มือนี้ตอบโจทย์เลย ผมไม่แน่ใจว่าจะมีแจกฟรีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันงานมีนะครับ แจกให้ฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่เข้าร่วมงานลงทะเบียนนะครับผม แล้วก็เออเกือบลืมบอกไปนะครับ ใครที่ไปร่วมงานเนี่ยจะได้รับเป็นเอ่อ voucher ด้วยนะครับ สองร้อย บาท ถามว่า voucher เนี่ยเอาไว้ใช้อะไรได้บ้างนะครับ จะเอาไว้ใช้เป็นส่วนลดในการซื้อ accessory นะครับต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นแผ่นเกมนะที่เป็นของ Nintendo Switch เท่านั้นนะครับ โดยเขาจะเขียนเลยว่าสามารถใช้ได้ที่ ร้านอะไรบ้างนะครับ Power Buy Light J Mart เอ่อ Fister King Power นะครับ N A S Thai Mart N Smart เอ่ออยู่ที่ไหนด้วยมีมีบอกสถานที่ด้วยนะครับ แล้วก็ Nintendo Official Store นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าการถ่ายภาพคูปองนะครับ หรือว่าการแบบถ่ายภาพไปเอาไปให้เจ้าหน้าที่ดูเป็นส่วนลดใช้ไม่ได้นะครับ ต้องมีบัตรอันนี้เท่านั้นนะครับ ส่วน บัตรนี้เนี่ยใช้ได้ถึงวันที่ นะครับ วันที่ หก เดือนนี้นะครับ วันที่ หก สิงหาคมเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันงานจนถึงวันที่ หก เท่านั้นนะครับอืม ส่วนผมก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะครับ แต่เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้เร็วๆนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูในคู่มือกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเปิดมาเออหน้าแรกนะครับ เปิดมาหน้าแรกเนี่ยเขาก็จะ แนะนำเราก่อนเลยนะว่าตัว Nintendo Switch คืออะไรนะครับ ก็เป็นภาพประกอบเบื้องต้นเนาะแล้วหน้านี้เนี่ยก็จะบอกหมดเลยนะครับ ว่าโอเค Nintendo Switch มีกี่แบบบ้างนะครับ ตอนนี้มีกี่รุ่นบ้างนะครับที่จำหน่ายเป็นหลักตอนนี้เนี่ยมีรุ่นของ Nintendo Switch OLED นะครับ แล้วก็ Nintendo Switch กล่องแดงปกตินะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Nintendo Switch Lite ตรงนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่เป็นแฟนเกม Nintendo Switch นะครับ หน้าต่อไปนะครับเขาก็จะแนะนำว่าโอเค แต่ละโหมด Nintendo Switch มีอะไรบ้างนะครับ โดยโหมดแรกที่เขาแนะนำนะครับ จะเป็น ที วีโหมดหรือว่าการต่อแบบ อ่า dock นั่นเองเข้าไปในเครื่องนะครับผมทีวีนะฮะแล้วก็จะแนะนำนะครับวิธีการเชื่อมต่อต่างๆว่าโอเคเสียบสายยังไงบ้างต้องต่ออะไรบ้างนะครับแนะนำได้ดีมากเลยนะคือแบบ เป็นคู่มือสำหรับมือใหม่อย่างแท้จริงเลยนะฮะ ต่อไปก็แนะนำโหมด Tabletop Mode นะครับหรือว่าโหมดตั้งโต๊ะนั่นเองนะครับโหมดถอดจอยเล่นนั่นเองนะครับนี่ก็จะบอกไว้ว่า Joy-Con มันถอดได้นะมัน กดปุ่มนู้นปุ่มนี้ไงหรือว่ามีการติดตั้ง grip ยังไงบ้างนะครับแล้วก็สุดท้าย Handheld Mode หรือว่าโหมดพกพานั่นเองนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนสามโหมดนี้ก็เป็นโหมดพื้นฐานที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ ต่อไปหน้านี้เขาก็จะขายของเต็มๆเลยนะครับสำหรับ Nintendo Switch OLED นะครับเขาเปิดมาเขาก็จะโอ้โหชูเลยว่าหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับเป็นจอแบบ OLED จอสดสีสดใสนะครับรวมถึงนี่เลยขายด้วยว่าแบบเอ้ยขาตั้งตัวนี้มัน แข็งแรงกว่าแบบตัวเก่านะอะไรอย่างนี้มันมีขาขาตั้งแบบเออแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็จะบอกเลยว่าโอเคตัวนี้มันจอใหญ่กว่ารุ่นเก่านะลำโพงมันถูกปรับปรุงใหม่มาจากรุ่นเก่าคือหน้านี้เนี่ยจะเป็นรายละเอียดที่แบบเออแนะนำแบบอารมณ์แบบบัฟเครื่องรุ่นเก่าหรือว่าบัฟเครื่องกล่องแดง Gen สองเนี่ยว่าเอ้ยมันดีกว่ายังไงนะฮะ ต่อไปนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของอ่า Nintendo Switch Lite นะครับหรือว่าเป็นเจ้าหนูเครื่องพกพาของเรานั่นเองนะครับก็จะบอกว่าโอเคมีสีหลักๆอะไรให้เลือกบ้างนะครับตอนนี้จะไม่มีลาย limited บอกนะครับจะเป็นแบบสีหลักๆของเครื่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ สำหรับใครที่แบบโอ้ตัดสินใจไม่ได้ทีอยากจะดูเปรียบเทียบทั้งหมดทุกรุ่นนะครับหน้านี้จะสรุปไว้หมดแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็จะเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ย เป็นยังไงนะครับจุดดีจุดเด่นนะครับข้อดีข้อด้อยแต่ละรุ่นนะครับเรื่องของเอ่อความจำเรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆเรื่องของหน้าจอนะครับผมรวมถึงเออเรื่องของอ่าเนี่ยครับบอกว่าโอเครุ่น Lite ไม่มีระบบสั่นนะแล้วก็ไม่มีเอ่อ motion camera นะครับหรือว่าตัวของอินฟราเรดนะครับผมตัวตัว Lite ไม่มีนะครับแบบตัวถ้าเป็นตัวจอยแบบจอยปกติหรือว่ารุ่นปกติจะมีอินฟราเรดอยู่ตรง Joy-Con นะครับผม ก็จะบอกนะครับว่าเป็นยังไงนะเออต่อไปนะครับ เขาก็จะแนะนำเราว่า Nintendo Switch แต่ละรุ่นอุปกรณ์แต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยครับผมมันจะมีอะไรบ้างนะครับในชุดนะครับผมนี่เขาก็จะแนะนำหมดเลยว่าโอเคเวลาคุณซื้อ Nintendo Switch นะคุณต้องเช็คดูว่าโอเคมีอุปกรณ์เหล่านี้ไหมมี Joy-Con grip ไหมมี Joy-Con strap หรือว่าตัวที่แบบเสียบเสริม แอล อาร์ ไหมมีจอยครบไหมมี dock ไหมมีตัวเครื่องไหมครับ แล้วก็เออเช็คดีๆด้วยนะครับ ว่าแบบเออรูเสียบมันได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับนี่ส่วนรุ่น Lite เขาก็จะแบบเขาก็จะแนะนำอีกแบบหนึ่งนะว่าโอเครุ่น Lite มันไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรพวกนี้มานะครับ เนื่องจากมันเป็นรุ่น Lite เนาะจะมีตัวเครื่องกับสายชาร์จอย่างเดียวนะครับผมก็จะแนะนำเกมนะครับสำหรับมือใหม่เลยนี่มีคนชอบถามว่ามือใหม่เล่นเกมอะไรดีเพิ่งซื้อเครื่องใหม่เล่นเกมอะไรดีนะครับผมในนี้เขาก็จะแนะนำเกมที่เป็นเกม Exclusive นะครับของ Nintendo Switch เลยว่าควรจะเล่นอะไรบ้างหรือว่าแนะนำเกมที่น่าสนใจน่าเล่นนะครับมีเปิดมาก็เจอ Nintendo Switch Sport เลยนะครับแล้วก็ในตัวหน้านี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอเคในกล่องนี้มันจะแถมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับแถมแผ่นเกมแถมตัวติดขานะครับแล้วก็จะบอกเลยว่าโอเคตัวเกมนี้เล่นได้เนี่ยในเครื่องเนี่ยเล่นได้กี่คนออนไลน์ได้ไหมเล่นได้กี่โหมดนะครับผมเล่นตั้งโต๊ะต่อทีวีหรือว่า handheld mode ได้นะครับก็จะแนะนำหมดเลยเนาะ แล้วก็จะแนะนำสำหรับตัว ฟังก์ชันเกมเบื้องต้นความน่าสนใจความน่าสนุกในเกมเบื้องต้นด้วยนะครับว่าแต่ละเกมมีอะไรน่าสนใจเนาะ นี่ครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่ Exclusive เล่นได้เฉพาะ Nintendo Switch เท่านั้นนะครับที่เขาเอามาแนะนำนะครับ นี่มีเคอร์บงเคอร์บี้มี Animal Crossing นะครับแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับคู่มือทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดเลยนะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยอ่านไม่รู้เรื่องอ่านไม่ออกนะครับแปลทุกอย่างแปลไทยให้เราสวยสีสันสวยงามหมดเลยครับผมนี่แนะนำหมดเลยนะว่าเป็นเกมแนวอะไรนะครับผมมี Smash Bros มี Splatoon สามด้วยนะครับมีโปเกมอนมีหมดเลย นี่ครับพอมาถึงหน้านี้เนี่ยเขาก็จะแนะนำแล้วนะครับว่าโอเคจริงๆเนี่ย Nintendo Switch เนี่ยถ้าใครที่ซื้อไปให้ลูกซื้อไปให้หลานเล่นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมสามารถ setting เป็นโหมดแบบว่า Parent Mode หรือว่าเป็นโหมดให้เด็กเล่นได้นะครับเราสามารถควบคุมนะครับเวลาการเล่นหรือพฤติกรรมการเล่นของเด็กได้นะครับตัวนี้เขาจะมีคู่มือบอกเราหมดเลยนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ นี่แล้วก็จะมีการแนะนำอุปกรณ์เสริมด้วยนะว่าโอเคถ้าคุณซื้อ Nintendo Switch ไปแล้วแบบอุปกรณ์เสริมมันต้องมีอะไรเพิ่มบ้างถ้าคุณอยากซื้อนะไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ว่าถ้ามีตังเหลือก็ซื้อเพิ่มนะครับผมโดยอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็จะมี Joy-Con นะครับเพิ่มสำหรับคนที่ต้องการแบบเออเปลี่ยนสี Joy-Con ใหม่ไม่ชอบสีเดิมๆไม่ชอบสีอ่าน้ำเงินแดงไม่ชอบสีดำอะไรอย่างนี้ก็สามารถซื้อคู่สีอื่นๆมาสลับเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Joy-Con Charging Grip นะครับหรือว่าจะเป็นอ่าตัวของตัว grip เอาไว้เสียบ Joy-Con นั่นเองนะครับทุกคนก็จะแตกต่างกับตัวที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะตัวที่แถมมาให้ในกล่องเนี่ยจะไม่สามารถชาร์จ Joy-Con ขนาดเอา Joy-Con เสียบเล่นในนี้ได้นะครับผมแต่ว่าตัวเสริมตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ครับมันจะมีรูเสียบชาร์จเข้าไปในจอยอยู่นะถ้าเราเวลาเราเอาเอาจอยเสียบปุ๊บแล้วเราเสียบสายเนี่ยมันจะทำให้จอยเนี่ยชาร์จทันทีเลยนะครับผมนะเออนะครับก็ดีนะครับสะดวกดีนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจอย Pro นะครับใครที่เออมี Nintendo Switch แล้วแล้วรู้สึกว่าเล่น Joy-Con ไม่ถนัดหรือว่าไม่ถนัดกับการเล่นจอย Nintendo Switch เนี่ย Joy-Con แบบนี้เนี่ยมันเล็กเกินไปนะครับก็แนะนำซื้อจอย Pro ของ Nintendo เลยนะครับผมดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็นี่จะเป็นกระเป๋านะครับเคสการใส่เครื่องนะครับหมดแล้วนะครับสำหรับคู่มือเนาะคู่มือทั้งหมดเนี่ยมันมีประมาณอ่า ยี่สิบเอ็ด หน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยสังเกตดีๆนะทางด้านซ้ายล่างเขาจะเขียนไว้เลยนะครับ ว่าข้อมูลนี้จะอัปเดตล่าสุดถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ข้อมูลนี้ก็อาจจะถูกมีการอัปเดตได้ในอนาคตนะครับ อาจจะมีการออกเวอร์ชั่นใหม่ออกมาในอนาคตนะครับ แล้วก็แนะนำนี่ครับติดตาม Nintendo ได้ทางไหนบ้าง มีเว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ใครที่สนใจ Nintendo ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็มี YouTube Channel ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็น YouTube ของ Southeast Asia นะ ไม่ใช่ของไทยโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะมี Facebook ของ Nintendo Southeast Asia ด้วยนะครับผม แล้วก็จะบอกเลยว่า จะจำหน่ายโดย synnex นะครับ นี่เขียนไว้เลยนะครับว่า synnex จัดจำหน่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ คู่มือสัมผัสแรก Nintendo Switch นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีแจกฟรีที่ไหนหรือเปล่า ถ้าใครที่กำลังเล็งอยู่แล้วไปเจอคู่มือตัวนี้นะผมแนะนำให้คว้ามาเลยไว้ไว้นะครับ ถ้ามันฟรีนะหยิบมาเลยนะ หยิบเอากลับมาอ่านที่บ้านนะครับ สามารถช่วยคุณตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนสำหรับการซื้อเครื่อง Nintendo Switch สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเท่านี้แหละครับ ผมก็มาอวดของเฉยๆว่าได้อะไรมาจากในงานบ้างนะครับ ผมถามว่าไปงานสนุกไหมสนุกมากๆนะครับผมแต่ว่าเออเสียดายว่าข้างในงานมัน อาอากาศไม่ค่อยถ่ายเทเนาะแล้วก็คนมันค่อนข้างที่จะเยอะเยอะไปหน่อยนะครับผมแต่ก็โอเคได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไปร่วมงานเกมที่แบบเออจัดโดยแบบเอ่อมีเฉพาะเกม Nintendo อย่างเดียวนะครับผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของชายปอด้วยนะครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมด้วยนะ